ท่านผู้ชมครับการเสี่ยงโชคหรือว่าการพนันขันต่อนั้นเกิดขึ้นบนโลกใบนี้มานานนับพันปีแล้วนะครับแต่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเกิดขึ้นเมื่อใดที่ไหนหรือว่าสมัยใดนะครับ แต่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่พอจะยืนยันได้ว่ากันว่าการพนันนั้นเริ่มต้นขึ้นที่ประเทศจีนประมาณร้อยปีก่อนคริสตกาล แล้วว่ากันว่าการพนันนั้นเริ่มต้นเข้ามาในประเทศไทยในสมัยสุโขทัยโดยพ่อค้าชาวจีนที่มาค้าขายกับประเทศไทยนะครับและเชื่อไหมครับว่าประเทศไทยเคยมีบ่อนการพนันที่ถูกกฎหมายมาแล้วนะครับแต่หลังจากนั้นก็ถูกยกเลิกไปรายการล่าวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวของบ่อนการพนันในประเทศไทยนะครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรและการกวาดล้างบ่อนการพนันเถื่อนในปัจจุบันนั้นเป็นอย่างไรบ้างล่าหาคำตอบวันนี้ครับ เมื่อเข้าสู่ยุคของนายตำรวจที่ได้ชื่อว่าตรงฉินที่สุดคนหนึ่ง บ่อนการพนันที่กำลังรุ่งเรืองที่สุดในยุคเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีก่อน ต่างก็ถูกกวาดล้างจนแทบหมดสิ้น โดยเฉพาะบ่อนพนันชื่อดังย่านประตูน้ำ บ่อนในตำนานแห่งนี้เป็นที่เล่าลือกันว่าเป็นบ่อนที่มีนักพนันเข้ามาเล่นมากที่สุดในประเทศ และกลุ่มผู้ที่เข้ามาใช้บริการก็มีตั้งแต่บุคคลระดับนักการเมืองเศรษฐีไปจนถึงคนขับสามล้อ และยังเป็นแหล่งรวมของบรรดานักเลงและมือปืนที่ตามมาคุ้มกันนักพนันระดับ วี ไอ พี ที่เข้ามาเล่นพนันในบ่อนแห่งนี้ หลังจากได้ข้อมูลบ่อนพนันชื่อดัง การบุกจับกุมครั้งประวัติศาสตร์ก็เริ่มขึ้น ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ซึ่งเป็นเจรตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น นำกำลังเจ้าหน้าที่กว่าร้อยนายเข้าปิดล้อมบุกจับกุมบ่อนพนันชื่อดัง โดยการบุกเข้าจับกุมในครั้งนั้น สามารถจับกุมนักพนันและของกลางได้เกือบทั้งหมด รวมถึงทรัพย์สินที่นักพนันนำมาจำนำไว้กับบ่อนเป็นจำนวนมาก
มีการกระทำผิดความผิดอะไรบ้างก็พบการกระทำผิดนะตั้งแต่เป็นเจ้ามืออะไรต่างๆเนี่ย ที่บอกในบ่อนมันต้องติดวงจรปิดไง วันที่เราไปจับแล้วก็วงจรปิดมา ก็มีในปอประตูน้ำเนี่ยก็เล่นเป็นเจ้ามือบ้างเป็นผู้เล่นบ้างอะไรกี่วันก็มาฟ้อง ไปค้นเอาเสื้อนะที่เขาใส่วันนั้นกางเกงที่เขาใส่วันนั้นนะ นะออกมาประกอบเป็นหลักฐานเมื่อปฏิเสธปฏิเสธก็ติดคุกไปหมด
หลังการจับกุมบ่อนพนันชื่อดัง ก็เกิดคดีฟ้องร้องมากมาย รวมถึงศึกสีกากีระหว่างนายตำรวจตงฉิน กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น ส่วนคดีการจับบ่อนพนัน นายไพจิตรธรรมโรจน์พินิจหรือปอประตูน้ำ สามารถหลุดพ้นข้อกล่าวหาเจ้าของบ่อนพนันมาได้ แต่ในที่สุดก็กลับมาโดนจับในคดีบุกรุกป่าชายเลนที่จังหวัดตราด ซึ่งศาลได้พิพากษาว่า นายไพจิตรมีความผิดจริง จึงได้ตัดสินลงโทษจำคุก สิบสอง ปี และถือเป็นการปิดฉากบ่อนประตูน้ำนับตั้งแต่บัดนั้น
อย่างปอนปอประตูน้ำเนี่ยปิดตายมันจนถึงทุกวันเนี้ย <laughs> นะเพราะก็รู้แล้วปอประตูน้ำหลังจากยโสโอหังกับกับผมใช่ไหมฮะผมก็ตรวจสอบหมดนะแล้วพี่ก็เล่นไอ้เรื่อง ถมทะเลนะ ก็ถมไปมากมายเหลือเกินคิดว่าตัวเองมีอิทธิพลนะ ก็ถมมาได้นานนะมาเจอยุคเราเนี่ยใช่ไหมก็ได้รับการ ลดหย่อนผ่อนโทษบ้างเดี๋ยวนี้ก็ออกมาแล้ว
การบุกทลายบ่อนพนัน ในสมัยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นเจรตำรวจแห่งชาติ ยังคงไล่ล่ากวาดล้างบ่อนพนันผิดกฎหมายอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบ่อนใหญ่อย่างบ่อนลอยฟ้าที่ตั้งอยู่ในย่านฝั่งธนบุรี ที่ผ่านมาไม่เคยมีหน่วยงานไหนสามารถจับนักพนันที่เข้ามาเล่นในบ่อนแห่งนี้ได้เลย จนกระทั่งในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บ่อนลอยฟ้าในตำนานก็ถูกล้างบางพร้อมกับการจับกุมนักพนันที่มากถึง สามร้อยเจ็ดสิบสาม คน แม้การกวาดล้างบ่อนพนันผิดกฎหมายจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่บ่อนพนันหลายแห่งก็ยังมีการแอบลักลอบเปิดให้นักพนันได้เข้าไปเสี่ยงดวงกันอยู่ตลอด ท่ามกลางข้อกังขาของสังคมที่มองว่า เจ้าหน้าที่รัฐ ไม่พยายามที่จะปราบปรามบ่อนการพนันอย่างจริงจังหรือไม่